สวัสดีค่ะทุกคน ชงกาแฟง่ายๆสไตล์มาดามเปิ้ลมาแล้วค่ะสำหรับเพื่อนๆคนไหนนะคะที่กำลังมองหาสูตรอยู่นะคะคุณเป็นคนหนึ่งที่อยากจะเปิดร้านกาแฟแต่คุณยังไม่รู้สูตรอะไรเลยใช่ไหมคะหรือจะเป็นเพื่อนๆที่เขามีร้านกาแฟของเขาอยู่แล้วล่ะแต่เขาอยากหาสูตรเข้ามาเพิ่มเติมอยากหาเทคนิคใหม่ๆความรู้ใหม่ๆเข้ามาพัฒนาให้กับร้านตัวเองเข้ามาดูได้เลยค่ะช่องชงกาแฟง่ายๆสไตล์มาดามเปิ้ลซึ่งมาดามเปิ้ลเองเขาก็แบ่งปันไปหลายๆคลิปหลายๆสูตรแล้วนะคะไม่ว่าจะเป็นช่องทางของ YouTube นะคะหรือจะเป็นช่องทางเพจ Facebook เพจนี้นะคะเพจชงกาแฟง่ายๆสไตล์มาดามเปิ้ลเพื่อนๆคนไหนที่ติดตามทางช่อง YouTube นะคะมาดามเปิ้ลอยากจะให้เพื่อนๆช่วยกด Subscribe นะคะแล้วก็อย่าลืมกดกระดิ่งแจ้งเตือนด้วยนะคะถ้าเพื่อนๆกดแต่ Subscribe แต่ลืมกดกระดิ่งเพื่อนๆอาจจะพลาดคลิปใหม่ๆที่มาดามเปิ้ลลงนะคะเวลามาดามเปิ้ลลงคลิปไปแล้วเนี่ยกระดิ่งมันจะได้แจ้งเตือนนะคะหรือเพื่อนๆที่ติดตามในเพจก็อย่าลืมกดไลค์ให้ด้วยนะคะสำหรับคลิปในวันนี้นะคะมาดามจะชวนเพื่อนๆนะคะทำในเมนูชาไทยบราวน์ชูก้านะคะชาวชาไทยบราวน์ชูก้านะคะแก้วยี่สิบสองออนซ์อ่าในส่วนของมาดามเปิ้ลทำยังไงบ้างวันนี้มาแชร์ให้เพื่อนๆได้ดูเพื่อเป็นแนวทางนะคะก็เพื่อนๆก็ดูนะว่าร้านมาดามเปิ้ลทำยังไงเพื่อนๆเอาไปปรับใช้ได้เลยนะคะชาไทยนะคะก็มาดามเปิ้ลก็เริ่มที่ ใช้ผงชานะคะมาดามเปิ้ลใช้ชาของมาดามเปิ้ลเองนะคะตักผงชาลงไปสองช้อนโต๊ะปกติเลยค่ะชงชาชักชาปกติตามที่มาดามเปิ้ลเคยพาเพื่อนๆทำเลยนะคะก็ใส่ลงไปสองช้อนโต๊ะนะคะ สองช้อนโต๊ะแบบนี้โอเค เสร็จแล้วมาดามจะใส่น้ำร้อนลงไปที่หนึ่งร้อยมิลลิลิตรนะคะน้ำร้อนหนึ่งร้อยมิลลิลิตรที่สำคัญน้ำต้องร้อนจัดนะคะไม่เอาแค่อุ่นนะน้ำต้องร้อนนะคะ หนึ่งร้อยมิลลิลิตรโอเคมา เราก็เทสลับไปสลับมานะคะห้าครั้ง โอเคมา เทสลับไปมาห้าครั้ง อ่าโอเค เราก็ได้น้ำชาแล้วนะคะเราได้น้ำชาเรียบร้อย ก็แยกกากชาออกได้เลยนะคะ แยกตัวกากชาออกได้เลย โอเคมา ทีนี้ในส่วนของการชงนะคะมาดามจะพาเพื่อนๆใส่อ๋อไม่ใช่พาเพื่อนๆหรอกมาดามทำให้ดูเป็นแนวทางของมาดามจะใส่นมข้นลงไปที่ สี่สิบมิลลิลิตรนะคะมาดามใส่นมข้น สี่สิบมิลลิลิตรเพื่อนๆอาจจะงงเอ๊ะ ทำไมเอ่อปกติมาดามพาชงชาไทยมาดามจะพาเพื่อนๆใส่ สามสิบมิลลิลิตรใช่ไหมคะนั่นคือที่ใส่ สามสิบมิลลิลิตรเพราะ เมนูชาไทยปกติทั่วๆไปมาดามจะพาเพื่อนๆใส่น้ำตาลใช่ไหมหนึ่งช้อนโต๊ะแต่เมนูบราวน์ชูการ์มาดามไม่ได้ใส่น้ำตาลเพราะฉะนั้นนมข้นใส่เพิ่มขึ้นมาอีกนิดหนึ่งนะคะมาดามก็จะใส่ไปที่ สี่สิบมิลลิลิตร อันนี้เป็นแนวทางนะคะเพื่อนๆอาจจะใส่ไม่ถึงมาดามเปิ้ลก็ได้ลดก็ได้เพิ่มก็ได้ได้หมดนะคะอ่าโอเคมามาดามใส่ที่ สี่สิบมิลลิลิตร สี่สิบมิลลิลิตร ค่ะ แล้วก็ นมข้นจืด มาดามก็ใส่ไปที่ สี่สิบมิลลิลิตร เช่นเดียวกันค่ะ คนส่วนผสมให้เข้ากันเลยนะคะ โอเค ทีนี้ในส่วนของบราวน์ชูก้านะคะอ่าทีนี้มาดามเปิ้ลใส่เท่าไหร่มาดามจะใส่บราวน์ชูก้าไปที่ ยี่สิบมิลลิลิตร นะคะใส่บราวน์ชูก้าไปที่ ยี่สิบมิลลิลิตร เพื่อนๆลดได้นะคะตัวบราวน์ชูก้าเนี่ยไม่ได้หมายความว่าต้องใส่ตามมาดามเปิ้ลเป๊ะๆเพื่อนๆอาจจะเอาไปปรับใช้ให้เข้ากับลูกค้าของเพื่อนๆนะคะแต่ละพื้นที่กินไม่เหมือนกันบางพื้นที่กินหวานมากบางพื้นที่กินหวานน้อย เพื่อนๆก็ปรับเอานะคะมาดามก็จะตกแต่งขอบแก้วค่ะ ก็ตกแต่งขอบแก้วไป อ่า เราก็ตกแต่งขอบแก้วไป โอเค ก็ให้มัน ลื่นๆไปของมันอย่างเงี้ยค่ะตกแต่งขอบแก้วไป นะ ถ้าลูกค้าเยอะๆนี่ไม่ได้มีเวลามาทำแบบนี้นะคะ <laughs> ใช่ไหมเวลาลูกค้าเยอะๆนี่มีเวลาเหรอไม่มีเวลานะ จริงเอาจริง ก็เทสลับไปมาแบบนี้แหละค่ะเดี๋ยวนะคะขอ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 หน่อย ขอหน่อย เออให้มัน มันจะได้ว่องไว มาดามทำอะไรช้าๆกับเขาไม่เป็น เอาจริงๆ เออต้องอย่างนี้ บางคนก็ใส่บราวน์ชูก้าไปในไปในแก้วเลยนะคะเนี่ยในในในน้ำชาที่เราชงแต่ของมาดามเปิ้ลไม่ได้ใส่มาไปนะคะมาดามเอามาตกแต่งขอบแก้วเฉยๆ โอเคทีนี้ ตักน้ำแข็งแก้วยี่สิบสองออนซ์ได้เลย เดี๋ยววันนี้ใส่ฟองนมแล้วกัน นะ ตักน้ำแข็ง แก้วยี่สิบสองออนซ์ อ่ะ เพื่อนๆก็ ใส่ลงไปเลยค่ะ ปึ๊บคราวนี้เนี่ย มาดามจะใส่ฟองนมนะ คลิปนี้ใส่ฟองนมนะ ปกติมาดามก็ใช้ตัวนี้ละค่ะเมจิฝาสีน้ำเงินนะคะเมจิฝาสีน้ำเงินทำฟองนมนะ เพื่อนๆจะใช้แบบนี้เหมือนมาดามเปิ้ลก็ได้หรือว่าจะใช้แบบเป็นก้านปั่นฟองนมก็ได้นะคะ เราก็ได้ฟองนมนะ เห็นไหม เอาออกก่อน ก็ใส่ฟองนมลงไปเลยค่ะ อืม มา แล้วก็ปิดฝาเนาะ ใส่ลงไปอีกนิดหน่อย เราก็ได้ละ นมสด ไอ้ไม่ใช่นมสด <laughs> ตายแล้วดิฉัน ชาไทยบราวซูก้า แหม นะ นี่นะ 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 มาดามเปิ้ลก็ได้แล้วนะจ๊ะ ชาไทยบราวซูก้า ได้เวลาชิมสิคะ รออะไร ไหนดูซิ มันเป็นยังไงรสชาติชาไทยบราวซูก้าของมาดามเปิ้ลน่ะ
โอ้พระเจ้าจอร์จมันยอดมาก
อื ม อือหือ สดๆ นะ คุณลองเอาไปทำนะ ชาไทยบราวซูก้านะคะ ลองเอาสูตรนี้ไปลองทำดูนะคะ เพื่อนๆอาจจะลดหวานก็ได้นะคะ ไม่มีปัญหาเลย เราปรับใช้ให้มันเข้ากับลูกค้าของเรานะคะ ไม่ใช่ปรับใช้ตามตัวเองนะจ๊ะ ต้องปรับใช้ให้เข้ากับลูกค้าเรานะจ๊ะ ปรับใช้เข้ากับคนกินนะอ่า ลูกค้าเราชอบกินยังไงเราก็ทำให้ลูกค้าแบบนั้นนะคะ โอเคนะคะ สำหรับคลิปนี้เนาะ ยังไงก็อย่าลืมฝากกดไลค์กดแชร์ฝากกดติดตามช่องชงกาแฟง่ายๆสไตล์มาดามเปิ้ลด้วยนะคะ เดี๋ยวมาดามจะทำคลิปดีๆแบบนี้ส่งให้เพื่อนๆทุกคนอย่างแน่นอนเลยค่ะ วันนี้ลาไปก่อนนะคะ สวัสดีค่ะ